สวัสดีครับ มาอยู่กับภพรัก บ่าวขี้ค้านครับมื้อนี้ มากู้รถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวยกล้อครับ นี่ครับ เนื่องจากนะเขาเขาขึ้นมาเทครับ มาทำให้ <laughs> ให้ ตูดมันต่ำครับมันก็เลยขึ้นมาได้ครับ นักเข่าครับ ทางมันก็ชันนะครับ นี่ครับ
มันอยากเป็นต้นไม้
เสียวเข่ามาขึ้นมาเทครับ ยกล้อครับ
ผมเอาสลักมาเนี่ย
ตอนนี้เราเสียวรถไถดึงเทเข่าก่อนครับ ให้รถมันเบา จะได้ ขยับขยายรถ นี่ครับ พอดีก็มีของดีมาอยู่ครับบ่มีปัญหาแล้วครับ นี่ครับ นี่ มีหลวงพี่มาให้กำลังใจครับ นี่ครับ มีของดีครับ ถ้าผมมีของดีวันนี้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ บรรยากาศครับ ตอนนี้ก็ใส่สลิงดึงครับ หอนแน่ครับ จีวรเกือบบินครับ คูโบต้าหน่อย เจ็ดสิบ เขาก็เต็ม อุ้มพอดีครับ มันนักดากครับนักดาก มันขึ้นที่สูงครับมันก็เลยอันนี้ นี่ครับกำลังดึงครับ
กันกันมานะ
เดี๋ยวรอลบรถเขาก่อน เราเสียวลงได้บ่ครับเนี่ยลงจังใดเนี่ย
ไก่โคตรต้องได้มัน
อืม
มันหนักเดี๋ยวที่มุมแล้วบัดนี้มันปีนบ่ขืนมันหนักมันเลยลง
นี่คือเป็นบทเรียนครับ รถมีเขาขึ้นสูงสูงชั้นนี่มีโอกาสพลิกได้ครับบทเรียน ราคาสูงครับ
อุทาหรณ์
อืมครับ
ว่าเพิ่นเตือนเป็นอุทาหรณ์
แต่ก็โซ่เขายังดีอยู่ครับ มีจีวรเกือบบินครับ หมอไม่กำลังใจอยู่ครับ ว่าจะกอบกู้ยังไงครับมึงครับ
พาดิ
มาล้านดิ
บ่เทใส่รถก่อน
เทบ่ได้เทใส่รถ ตำแหน่งเทเลยอยู่แต่ทั้งหมด
นี่ได้บอกว่าถอยมาอยู่ได้บ่
ลงบ่ได้ ลงทั้งบุญ
ตอนนี้ใส่รถไถมาดึงครับสองคันครับ ดึงพยุงไว้ก่อนครับหลังจากนั้นอาจจะว่าเขาว่าจะเทเข่าก่อนให้รถมันเบาครับ มึงครับ
เขาล้มบ่หรอรถเขาก็มา ตัวบอกเขามา
บอกเขามาบอกเขามาเลยรถน่ะ
บอกว่าสั่งมัน ฟักเกือบแปดร้อยเทื่อแล้ว
เขาอยากเบิ่งเหรอวะ
ระวังจะยำลูกระวังจะต้องอยู่ลูกตีน้ำไอ้รถไถ
บ่บ่
มึงบรรยากาศครับ
บอกให้เขามาหมอนั่นบอกเขามาเลย
สร้างสร้างเขาบอกมาสร้าง
บอกบอกบอกเขาเด้อ
ควักจนเกือบพ่อแห้งเหลือแห้ง
มาเด้อล่ะ
โอ้ยควักเมื่อยอยู่
บอกมันนั่น
อืมนี่ครับคือเทเข่าก่อนครับ
ปล่อยเลยปล่อยเลยมันได้อยู่
ตอนนี้ก็รถใส่รถ รถไถโคต้าดึงไว้ก่อนครับ พยุงไว้ครับ
ว่าดึงมันมาเลยแหละตามหลักว่าว่าไม่ได้ปรับมันมาเลยวะ
ว่าว่าอยากมันเปลี่ยนกันทางมันหนักเขา มันบอกว่าดิที่เทสไหน
เทเข่าก่อนครับ
ที่ออกก็ที่หายดอกเอาไปเลย
เวลามันหนักมันกระแทกมันกระแทกแห้งอีก พ่อกัน
นี่คือเทเข่าก่อนครับ ให้รถมันเบาครับจะได้ดึงลงง่ายๆครับ
ปูดังดีๆปูดังให้มันใหญ่ๆดิล่ะ
เทเข่าก่อน เทธรรมดาโลกประจำครับเทแบบยกล้อไปแล้วครับรถเกี่ยวนี่ เทเข่าครับ อย่าไปเทธรรมดา คือชาวบ้านครับต้องเทแบบนี้ครับเทยกล้อครับ รถเทครับ นี่ครับหลังจากเทเข่าเสร็จมันรถมันก็จะเบาครับจะดึงลงง่ายๆครับ นี่ครับ นี่
เอาเอานั่นออกเอานั่นออกเอานั่นออกเอายางล้อหน้าออก
ดึงลงแล้วครับ โอ้ดึงง่ายยังครับ
เอาดึงดึงเส้นหน้าออกทางนี้นะ
นี่ครับ หลังจากที่ยกล้อครับ
พอพอพอเอาเอาห้องเส้นหนึ่งเอาห้องเส้นหนึ่งนะ เอาห้องเขาเส้นหนึ่งเอาห้องเขาเส้นหนึ่งเออว่า
ดึงลงครับ ดึงครับ
เอาผมก่อนผมก่อน
เรียบร้อยครับ
เอาออกกดออก กดกดเลือกออก
ลงได้สบายปลอดภัยครับ
นี่
คลิปนี้ก็
เอาแม่แก้มาแล้ว
ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ บาดเสียวอันตรายนิดหน่อยครับ
เดี๋ยวนึงมันนึงมันแน่นแล้วนั่น เออมีหัวก็
สวัสดีครับ